สวัสดีค่ะทุกคนปูก็จะมามัดรวมรวบตึงนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ออกมาในช่วงครึ่งปีแรก 2023 นั่นเองค่ะ ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของสกินแคร์หรือว่าเป็นตัวที่บำรุงผม หรือว่าตัวที่บำรุงผิวกายนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก็จะไล่ไปทีละชิ้นนะคะ แต่ว่าจะไม่ลงในรายละเอียดเพราะว่าปูเคยรีวิวไปทั้งหมดแล้วนั่นเองค่ะ มาที่ตัวแรกกันค่ะ ตัวแรกจะเป็นของ Clarins double serum light texture ซึ่งเขาออกสูตรเป็น light texture มาเพราะว่าเขาตอบโจทย์สำหรับคนที่มีความกังวลเรื่องผิวที่อาจจะมันเพิ่มนะคะสำหรับใครที่มีผิวมันหรือว่าผิวผสมเนี่ย ตัวนี้ตัดปัญหาไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาให้ความเบาผิวถึง 50% แล้วก็ซึมเร็ว แล้วก็ใครที่มีผิวแห้งเนี่ยก็ตอบโจทย์ได้ดีมากๆเพราะว่าปูเป็นคนผิวแห้งแต่ว่าปูก็ชอบมากๆเลยสำหรับ Clarins double serum light texture ตัวนี้ค่ะ ตัวที่ 2 นะคะก็จะเป็นของ Clinique ค่ะ เป็น Clinique moisture surge spf 25 sheer hydrator ซึ่งให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าของเรานะคะ เรียกได้ว่าเป็น Moisturizer ระดับตำนานกันเลยทีเดียว ถ้าใครเคยใช้ Clinique moisture surge กันมาบ้างแล้วนะคะ ก็จะรู้ถึงคุณสมบัติในการเติมน้ำเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเรา แล้วก็ตัวนี้ก็มี SPF 25 อีกด้วยค่ะ ตัวที่ 3 นะคะก็จะเป็นแบรนด์ของ Nuxe ที่เป็น oil mask ผมนะคะ Nuxe hair prodigieux mask นะคะ ก็เป็นตัวที่ช่วยมาร์กผมที่ก่อนจะไปสระผมนั่นเองค่ะ แล้วปูก็ใช้ที่เป็นการหมักผมเนี่ยก่อนจะไปสระผมปูก็จะมาร์กผมก่อนแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วปูก็ถึงจะไปสระผมออกทำให้ผมที่เคยแห้งนะคะ ก็กลับมามีสุขภาพดีขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวที่ 4 นะคะก็จะเป็นแบรนด์ของ Embryolisse ที่มีชื่อว่า Embryolisse lait-crème multi-protection anti-pollution moisturizer SPF 25 PA บวกบวกบวกนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาเป็น 7 in 1 ใน 1 หลอดคุณสมบัติเนี่ยครอบคลุมเยอะมากๆเลยนั่นเองค่ะ แล้วก็มีตัวที่เป็นกันแดดด้วยเพราะว่าเขาเป็น SPF 25 นั่นเองค่ะ ตัวที่ 5 ก็จะเป็นของ Caudalie นะคะ ที่เป็น oil บำรุงผิวที่มีชื่อว่า caudalie vine sun care oil นั่นเองค่ะ เป็น oil ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิว แล้วก็พร้อมกลิ่นที่มีความหอมละมุนเป็นโทน citrus นั่นเองค่ะ ตัวที่ 6 นะคะก็จะเป็นของ Dior le baume ค่ะ ที่เป็น 3 in 1 ที่ทาได้สำหรับผิวมือของเรานะคะ ผิวกายแล้วก็ริมฝีปากเรียกได้ว่าครบวงจรในการบำรุงเป็น 3 in 1 กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็แพคเกจจิ้งที่เหมาะสำหรับกับฝ่ามือของเรา แล้วก็พกพาสะดวกใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ มาถึงตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นครีมกันแดดของ L'Oréal Paris revitalift clinical vitamin c fluid anti-UV SPF 50 บวกนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นครีมกันแดดที่ให้ความเบาผิวนะคะ แต่ว่ามีกลิ่นที่เป็นน้ำหอมสำหรับใครที่ไม่ชอบในเรื่องของครีมกันแดดที่มีน้ำหอมตัวนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่ว่าให้ความเบาผิวแล้วก็ซึมเร็วนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าปูไม่ได้เก็บขวดเขาไว้ก็จะเป็นแบรนด์ของ L'occitane ที่เป็นเซรั่มออกใหม่เป็น bi-phase serum ที่เป็นเซรั่มในรูปแบบของน้ำแล้วก็น้ำมันนั่นเองค่ะ ซึ่งปูไม่ได้เก็บขวดเขาไว้ก็เลยไม่มีตัวโชว์ให้ดู แต่ว่าก็จะขึ้นรูปให้ดูค่ะ ก็นั่นแหละปูก็ได้มามัดรวมรวบตึงนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ได้ออกมาในช่วงครึ่งปีแรก 2023 ซึ่งถ้าใครเป็นสายสกินแคร์นะคะ หรือว่าชอบในการบำรุงผิวเนี่ย ก็สามารถหาซื้อได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวใหม่ล่าสุดของปี 2023 ที่เพิ่งออกมาในช่วงครึ่งปีแรกนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ถ้าปูมีอะไรอัปเดตก็จะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ